ใช้สุนัขขับเรือนั่นเอง โดยกติกาก็มีอยู่ว่าน้องๆ จะต้องสร้างเรือขึ้นมาหนึ่งลำ ซึ่งจะต้องใช้พลังงานจากการเคลื่อนไหวของสุนัขมาเป็นพลังงานในการขับเคลื่อนเรือให้แล่นออกไป และที่สำคัญสุนัขจะต้องไม่เปียกน้ำอีกด้วย โดยเรือจะต้องแล่นออกไปเป็นระยะทาง ห้า เมตร ซึ่งมีเวลาให้ทำการแข่งขันเพียง สิบ นาทีเท่านั้น และคะแนนที่ได้ก็จะมาจากระยะที่เรือแล่นไปนั่นเองแหละครับ โดยทุกๆ ยี่สิบห้า เซนติเมตรจะรับ สอง คะแนน และนี่ก็คือสนามที่จะใช้แข่งขันในวันนี้แหละครับ ใหญ่โตมโหฬารมากเลยครับคุณผู้ชม และที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุรเชษฐ์ลิ้มกำเนิด และดรวรบรงค์รักเรืองเดชบัณฑิตในโครงการพสวทของสสวทมาเป็นกรรมการกับเราเช่นเคยครับ ตอนนี้เรามาดูทางด้านกรุงเทพคริสเตียนกันก่อนเลยครับ ว่าจะมีกลไกอย่างไรกันบ้าง
เราจะเริ่มต้นที่ body ภายนอกกันก่อนนะครับ
ก็สำหรับตัวโครงเรือนะครับ ตัวโครงเรือเราจะมาจะจะทำจากโฟม เพราะว่าเป็นวัสดุที่เบาแล้วก็ลอยน้ำได้ดีครับ
ครับผม
ครับ
แล้วก็ส่วนตัวที่เป็นใบพัด จะทำมาจากเหล็กนะครับ
นี่ครับใบพัดนะฮะ
เพราะว่า เวลาต้านน้ำเนี่ยจะได้ไม่หัก
อืม
ครับ ส่วนส่วนที่เป็นล้อตรงที่เป็นล้อด้านในนะครับ
ครับ
จะทำมาจากถังพลาสติก แล้วก็ต่อด้วยท่อ พี วี ซี ครับ
อืม
ซึ่งตัวนี้ก็คือจะมีน้ำหนักเบานะสุนัขสามารถตะกุยได้ง่าย นะครับเรามาดูหลักการทำงานของมันกันนะครับขออนุญาตมาที่ตัวเรือจริงเลย
เชิญเลยครับ
นะครับหลักการทำงานของเรือลำนี้นะครับจะใช้อาศัยหลักการหลักๆก็คือเป็นเรื่องของล้อและเพลา
เรือ
นะครับก็คือจะมีล้อทั้งหมดสามตัวตัวแรกคือเป็นถังเนี่ยครับจะเป็นส่วนที่หมาใช้ตะกุยแล้วเราจะมีการต่อเพลาออกมาเป็นการต่อตรงนะครับต่อตรงมากับล้อข้างๆสองล้อจะทำหน้าที่เป็นกังหันไว้สำหรับปั่นน้ำนะครับทีนี้เราจะอาจจะงงๆกันว่าเอ๊ะตรงตกลงตรงไหนเป็นหน้าเรือเป็นหลังเรือแล้วสุนัขอยู่ตรงนี้เรือจะถอยหลัง
ครับ นั่นดิปั่นถอยหลังใช่ไหมอืม
อ่านะครับก่อนอื่นแหละเราก็จะมาพูดถึงสุนัขกันก่อนนะครับสุนัขตัวที่เราใช้เนี่ยเป็นสุนัขพันธุ์ปอมเปอเรเนียน
ปอมเมอเรเนียน
อายุสามปีน้ำหนักประมาณสามกิโล
ครับผม
นะครับสุนัขเข้ามาปุ๊บ เราจะให้สุนัขอยู่ตรงนี้อ่าสมมติเออพี่ว่าเป็นเจ้าของหมา
ครับ
นะครับหมาเห็นปุ๊บ
ว่าไงสุนัข
ตามธรรมชาติของหมาตามสัญชาตญาณหมาหมาจะมีความคุ้นเคยกับเจ้าของและจะ จะพยายามตะเกียกตะกายหาเจ้าของให้ได้มาก
พยายาม เข้าหาเจ้าของ
เจ้าของเจ้าของก็รอเลยมานี่ลูกมานี่ลูกอ่า
ที่สุดเท่าที่จะทำได้ ใช่เจ้าของพอเจ้าของล่อปุ๊บ
ก็สุนัขก็จะเริ่มตะกุยเข้าหาเจ้าของละ
พอ สุนัขก็จะเริ่มตะกุย พยายามตะเกียกตะกายเข้าหาเจ้าของด้วยสัญชาตญาณ
ครับ อืม
นะครับด้วยสัญชาตญาณที่เห็นเจ้าของอยู่ฝั่งเดียวเนี่ยฝั่งอื่นไม่เห็นไม่เห็นน้ำด้วย
พอตะเกียกตะกายปุ๊บ
ก็จะตะกุยขึ้นมานะครับแล้วหลังจากนั้นก็คือใบพัดก็จะตีน้ำ
ฮะ
จะทำให้เรือหมุนกลับด้าน
อืม
ไปอีกฝั่งหนึ่ง
ก็คือ
แต่ว่าเรือจะพุ่งหน้าออกไปเรื่อยๆถูกไหมฮะ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นฝั่งนี้จะเป็นหัวเรือ
อ๋
นะครับ
ฝั่งนี้เป็นท้ายเรือ
อ
พอสุนัขยิ่งปั่น
ครับ
ยิ่งไกลเจ้าของ
สุนัขก็ตกใจใหญ่เลยสิครับ
สุนัขก็จะยิ่งตกใจ
ก็จะ
ฮะ
เราก็จะยิ่งยิ่งตะโกนไปพยายามตะกุยขึ้นไปยิ่งมากขึ้นอีก
พยายามตะกุยเข้าไปอีก
มันไม่กระโดดออกมาใช่ไหม
นะครับ กระโดดไม่ได้ครับเพราะว่า
ปอมตัวเล็ก
มันสูงเกินที่จะปอมจะกระโดดออกมาได้นะฮะ
อ๋อ
และกลไกทั้งหมดของพวกเขาก็เป็นดังนี้แหละครับโดยเริ่มจากตัวเรือของพวกเขาจะสร้างจากโฟมที่มีน้ำหนักเบาและสามารถลอยน้ำได้โดยด้านในก็จะมีถังทรงกระบอกวางเป็นแนวนอนเพื่อให้สุนัขนี่ใช้ตะกุยนั่นเองครับโดยเมื่อสุนัขตะกุยก็จะทำให้ล้อด้านหน้าที่ติดกับใบพัดซึ่งต่อเป็นเพลาเดียวกับถังด้านในเกิดการหมุนเพียงแค่นี้ก็จะสามารถทำให้เรือนี่เคลื่อนที่ได้แล้วแหละครับก็ต้องมาลุ้นกันครับว่าพวกเขาจะทำให้สุนัขขับเรือได้จริงๆหรือไม่
เอาละครับตอนนี้มาถึงสระน้ำของเราเรียบร้อยแล้วนะครับเรือรออยู่แล้วนะครับสำหรับกรุงเทพคริสเตียนนะครับ
และนี่ครับสุนัขที่ทางกรุงเทพคริสเตียนจะนำมาใช้ขับเรือในวันนี้ไปรู้จักกับน้องสุนัขตัวนี้กันเลยครับชื่อว่าน้องขนมสุนัขพันธุ์ปอมเมอเรเนียนเพศเมียอายุสามขวบหนักสามกิโลกรัมก็ต้องมาลุ้นกันครับว่าน้องขนมจะสามารถขับเรือไปได้กี่เมตรกันแน่ซึ่งตอนนี้น้องๆก็ได้นำน้องขนมนี่ไปเตรียมพร้อมลงเรือกันแล้วล่ะครับมาดูกันครับว่าน้องขนมจะทำได้ดีสักแค่ไหน
พร้อมนะฮะ มีเวลาสิบนาทีนะครับขนม สู้สู้
สู้ๆขนม
ถ้าพร้อมแล้ว
การใช้สุนัขขับเรือกับอุปกรณ์ที่กรุงเทพคริสเตียนได้ประดิษฐ์มานั้นจะทำได้สำเร็จหรือไม่ไปเอาใจช่วยพวกเขากันเลยดีกว่าครับ
Fighting
นม มานี่มา มาคุยแล้ว
ขนมจะมาไม่มาครับขนมตอนนี้ยืนนิ่งเลยนะฮะ ไปครับขนม
ตรงนี้เร็ว
ตบมือตบมือเรียก
มานี่มามานี่ นี่ตะกุยนิดนึงตะกุยนิดนึงเร็วเร็วเร็ว
เอาละครับเอาละครับเร็วเร็วเร็ว
มาเร็ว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 นั่นแหละนั่นแหละอย่างนั้นแหละขออีกทีมานี่มานี่มาอีกนิดนึงเร็วเร็วเร็ว เร็ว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 หนมมานี่มาหนมมานี่โดดหนมกระโดดมานี่เร็วอีกนิดนึงอีกนิดนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละอีกนิดนึงอีกนิดนึงนิดนึง
เอาละ สองขาแล้วนะครับสองขาแล้วนะครับหมาไม่มาหมาไม่มาเร็ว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 
นี่เร็วนี่เร็วนี่เร็วนี่มามานี่เร็วมานี่เร็ว
เร็วเร็วเร็ว
โอ้โหดูเหมือนว่าน้องขนมนี่จะไม่ยอมตะกุยตามที่ได้ออกแบบมาเลยเลยครับคุณผู้ชมซึ่งน้องๆนี่ก็ได้พยายามกันอย่างทุกวิถีทางเพื่อจะทำให้น้องขนมนี่ยอมตะกุยนั่นเองครับแต่ที่ครับน้องขนมนี่ยังนิ่งอยู่เลยครับคุณผู้ชมซึ่งเวลานี่ก็ผ่านไปพอสมควรแล้วด้วย
ขนมขนมขนม ไม่ขยับเลยนะครับขนมครับขนมสู้ไม่สู้
โอ้โหน้องๆนี่ก็เครียดกันเลยแหละครับเพราะว่าทำยังไงเจ้าขนมนี่ก็ยังไม่ยอมตะกุยสักทีเล่นยืนมองอย่างเดียวเลยแหละครับทีมงานนี่เห็นท่าไม่ดีแบบนี้ก็เลยนำสุนัขตัวช่วยมาเปลี่ยนให้ครับซึ่งก่อนจะดูการทำงานของสุนัขตัวช่วยนี่เรามารู้จักกับเขากันก่อนเลยครับนี่ครับกับน้องซิมบ้าสุนัขพันธุ์ผสมเพศผู้หนักสิบกิโลกรัมมาใจช่วยเจ้าซิมบ้ากันดูดีกว่าครับคุณผู้ชม
ไปครับ ซิมบ้าซิมบ้า
มานี่เร็ว
ซิมบ้าเร็วขึ้นมาขึ้นมา กระโดดขึ้นมาเร็ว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 ผิดทาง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 
อ้าวเริ่มเป็นผิดทางแล้วครับซิมบ้าจะไหวไหมครับเนี่ยไปลุ้นกันครับว่าสุดท้ายแล้วเจ้าซิมบ้าจะตะกุยได้ถูกทางหรือไม่ครับ
ผิดทาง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  ผิดทาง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  ข้างหนึ่งข้างหนึ่ง
ลงลง เออก็ยังไม่ถูกอยู่ดีครับคุณผู้ชม น้องๆนี่ก็เอาใจช่วยอย่างเต็มที่เลยครับ แต่เจ้าซิมบ้านี่ก็ยังตะกุยถอยหลังอยู่แบบนี้ เวลานี่ก็ใกล้จะหมดลงแล้วด้วย เรือจะแล่นออกไปข้างหน้าได้บ้างไหมล่ะครับเนี่ย
เร็ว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 
เอาไงดีครับ ขึ้นมาไม่ขึ้น ขึ้นไม่ขึ้น ขึ้นไม่ขึ้น
เร็ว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 อีกทีอีกทีขอดูอีกทีไหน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 
ยี่สิบวินาทีสุดท้ายแล้วครับคุณผู้ชม แต่เจ้าซิมบ้าตอนนี้ยังนิ่งอยู่เลยครับ และสุดท้ายแล้วเวลาก็ไม่คอยท่าทำให้ทางกรุงเทพคริสเตียนนี่ทำไม่สำเร็จนะครับ ก็เลยไม่ได้รับคะแนนจากการทดลองนี้ไปเลย ถือว่าน่าเสียดายมากๆเลยครับ ตอนนี้เรามาดูทางจุฬาภรณราชวิทยาลัยเพชรบุรีกันบ้างครับ ว่าเขาจะมีกลไกอย่างไรกันบ้าง
ชื่อเรือของเรานะครับ ก็จะชื่อ พี ที ซี Triangle Ship นะครับ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า Triangle Ship แสดงว่ารูปร่างของเรือของเราก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ เมื่อเมื่อตรงหัวเรามีปลายแหลมๆนะครับ ถ้าเกิดพื้นที่ตรงเนี้ยมันยิ่งน้อยเท่าไหร่มันยิ่งดีครับ เพราะว่ามันจะลู่น้ำครับ แล้วส่วนที่สองของเรานะครับ ก็จะเป็นส่วนของเนี่ยครับกรงล้อครับ คล้ายๆกรงล้อของหนูอะครับ คล้ายๆกับเราจะทำเหมือนคล้ายๆกับหนูถีบจักรอะครับ
ครับ
เหมือนเอาหมาเอาสุนัขไปถีบจักรอะครับ เมื่อสุนัขมันเอ่อเดินนะครับ หรือมันวิ่งนะครับ มันก็จะไปเอ่อเชื่อมกับสายพานครับ คล้ายๆกับเอ่อเฟืองจักรยานนะครับ แล้วไปปั่นเฟืองตัวเล็กเนี่ยครับ ให้หมุนใบพัดตัวเนี้ยครับ
และนี่ครับเมื่อกลไกทำงานก็จะทำให้ใบพัดตีน้ำแบบนี้แหละครับ แต่ตอนนี้เราไปดูกลไกทั้งหมดของพวกเขาชัดๆอีกครั้งโดยเรือของพวกเขานั้นมีส่วนประกอบที่สำคัญก็คือ สายพานขับเคลื่อนที่ทำหน้าที่เชื่อมต่อไปยังใบพัดที่อยู่ด้านหลัง โดยการทำงานของกลไกก็คือ เมื่อสุนัขที่อยู่ภายในกรงทรงกลมนั้น เดินหรือว่าวิ่งก็จะทำให้เกิดการหมุน ส่งผลให้สายพานนี่ไปหมุนใบพัดเรือที่อยู่ด้านหลัง เพียงแค่นี้ก็จะทำให้เรือนี้แล่นออกไปข้างหน้าได้แล้วนั่นเองครับ
เป็นการฝึกครับสัตว์นี่จะมีสัญชาตญาณอยู่ก็คือการเรียนรู้ด้วยเงื่อนไข แล้วก็การลองผิดลองถูกครับโดยเราจะให้สุนัขเนี่ยลองเข้าไปในเครื่องนี้ เพื่อลองผิดลองถูกว่าสามารถทำอะไรเครื่องนี้ได้บ้างอย่างเช่นตะกุยกรงข้างๆ หรือว่าการวิ่งอยู่ในกรง ซึ่งถ้าสุนัขทำถูกอย่างเช่นวิ่งในกรงได้เนี่ยเราก็ใช้ขนมเป็นการเงื่อนไขเป็นการให้แบบเงื่อนไข
อ๋อ ฝึกว่าถ้าทำได้ได้กินแน่นอน
ใช่ครับ
โอ้โห ทีมนี้มีการฝึกสุนัขมาด้วยครับ โดยสุนัขที่พวกเขานำมานั่นก็คือเจ้าตัวนี้นั่นเอง น่ารักมากทีเดียวแหละครับ ก่อนอื่นไปรู้จักกับเจ้าน้องสุนัขตัวนี้กันก่อน ซึ่งก็มีชื่อว่าน้องหมูย่าง สุนัขพันธุ์ชิสุเพศเมีย น้ำหนัก แปด กิโลกรัมครับ
จัดหมูย่าง เข้าล้อเลยฮะ โอ้โหอยากเข้าอยากเข้านะเนี่ย โอ้โห
ซึ่งก่อนที่จะทำการแข่งขันนี่ก็ต้องเอาเจ้าหมูย่างไปไว้ในกรงก่อนนั่นเองเลยครับ จากนั้นก็ทำการปิดกรงให้เรียบร้อย เพื่อไม่ให้เจ้าหมูย่างนี่หลุดออกมาด้านนอกนั่นเองเลยครับ
ถ้าพร้อม
มาดูกันครับว่าเจ้าหมูย่างจะทำได้ดีสักแค่ไหนกันครับ
Fighting
หมูย่างเร็ว เร็วเร็วหมูย่างมา ย่าง
ย่าง
เร็วไปเร็วย่างเร็ว นี่เร็ว
นี่ถ้ามีแรงเริ่มต้นหมูย่างน่าจะไปได้นะฮะ แต่หมูย่างบอกว่าอยู่นิ่งๆดีกว่า
เอาละสิครับปัญหานี่ก็คือเจ้าหมูย่างนี่ไม่ยอมเดินครับคุณผู้ชมทำได้ดีที่สุดก็แกว่งหางและมองออกมาแบบนี้นั่นเองครับ
น่าจะมีอาหารมาล่อหมูย่างนิดนึงนะฮะ
หมูย่างเร็ว
หมูย่างหมอบไปแล้ว
หมูย่าง
สบายแล้วครับหมูย่างครับ
เร็ว นี่เร็ว
อ้าวตอนนี้ก็เปลี่ยนไปนอนเลยครับคุณผู้ชมน้องๆนี่ถึงกับเซ็งกันเลยทีเดียวเพราะเรียกเท่าไหร่ก็ไม่ยอมเดินครับเจ้าหมูย่างแหมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ตอนนี้ก็ได้แต่หันมากระดิกหางและมองเจ้าของอย่างสบายใจอย่างที่เห็นนี่แหละครับและทางน้องๆนี่ก็ไม่ยอมใช้เจ้าสุนัขตัวช่วยที่เราเตรียมไว้ให้อีกด้วยแต่งานนี้ก็ต้องมาลุ้นกันแล้วแหละครับว่าสุดท้ายแล้วเจ้าหมูย่างจะเปลี่ยนใจลุกขึ้นมาวิ่งหรือไม่
หมูย่าง
หมูย่าง
เร็ว หมูย่างย่างเร็วไปเร็ว
หมูย่างครับ
เร็ว นี่เร็ว หมูย่าง
เออ
เรียกดิ
ยังอยู่กับที่นะครับเพราะฉะนั้นนะครับตอนนี้เวลาล่วงเลยผ่านไปสิบนาทีแล้วไม่สำเร็จครับ
โอ้โหแล้วสุดท้ายนี่เจ้าหมูย่างก็ไม่ยอมเดินครับคุณผู้ชมทำให้พวกเขานี่ไม่มีคะแนนในการทดลองนี้ไปเลยเช่นกันทำได้ดีที่สุดเพียงแค่แกว่งหางไปมาและก็มองออกมาข้างนอกแบบมีความสุขนั่นเองเลยครับต้องบอกว่าน่าเสียดายมากๆและจากการทดลองนี้ก็ทำให้จุฬาภรณ์เพชรบุรีนี่นำอยู่ที่ สิบหกต่อ สิบ คะแนนต้องมาลุ้นกับผลคะแนนรวมจากกรรมการกันแล้วเหรอครับ
จริงๆแล้วเนี่ยวันนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับคือเรื่องของสุนัขเราเรารู้ว่าเรามีเวลาจำกัดตัวนี้นะครับเรือที่สร้างขึ้นมาทั้งสองทีมเนี่ยสร้างเรือขึ้นมาก่อนแล้วมาเลือกสุนัข นะครับตรงนี้ทำทำให้มันสร้างขีดจำกัดพอสมควรถูกป่ะครับเพราะว่าอย่างเช่นทางของของจุฬาภรณ์เพชรบุรีเนี่ย ขนาดมันติดอยู่ที่กรงล้อนะครับแล้วก็ลักษณะของ การการที่จะควบคุมปัจจัยหลายๆอย่างเนี่ยให้ให้เลือกสุนัขเข้ามาแล้วก็ให้สุนัขเนี่ยเดินได้ตามที่ เราต้องการในอัตราเร็วที่คงที่ให้เดินเข้าไปได้ด้วยเนี่ยผมว่ามันมันลำบากมากๆเลยนะครับอีกอย่างหนึ่งเนี่ยขนาดของสุนัขที่เลือกมาชิสุเนี่ยตัวค่อนข้างใหญ่นะครับการที่สุนัขเดินมันก็มีความกว้างของตัวมันความยาวของตัวมันมันมีระยะห่างที่พอดีแล้วก็ step เนี่ยปกติสุนัขก็จะเดินอยู่ในพื้นราบใช่ไหมครับแต่คราวนี้มันต้องไปยืนค้ำอยู่ด้านนี้ก็เป็นวงขึ้นมาด้านนี้ก็ต้องไปค้ำด้านหลังแล้วมันมันมันไม่ได้สร้างความสะดวกสบายเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดเราหยิบสุนัขสักตัวหนึ่งขึ้นมาก่อนผมว่าตรงตรงนี้เป็นเป็นขีดจำกัดของเราอันหนึ่งเลยเราก็ต้องใช้สุนัขที่ ที่ฝึกแล้วแบบเก่งอยู่แล้วนะครับที่แบบอาจจะอยู่ตามศูนย์ฝึกอะไรพวกนี้ที่เขาฝึกว่าเป่าปิ๊ดแล้ววิ่งอย่างเงี้ยก็ได้
ครับอาจารย์โอกำลังจะบอกว่า โจทย์นี้เนี่ยสำคัญอยู่ที่สุนัข เพราะฉะนั้นต้องเลือกสุนัขแล้วถ้ามีเวลาน้อยเอาสุนัขที่ฝึกแล้วถูกไหมฮะแล้วก็ออกแบบให้เข้ากับสุนัขตัวนั้น
ครับ ครับ ครับ
ไม่ใช่เอาออกแบบเรือมาแล้วหาสุนัขที่เหมาะกับเรือเราเข้ามาใส่
ครับ
ซึ่งทั้งสองทีมกลับหัวกันนะฮะอาจารย์ยอครับเชิญฮะ
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดดูตามโครงสร้างของเรือของทั้งสองทีมเนี่ยถือว่าวันนี้ทำได้ดีพอสมควร จะมีข้อแตกต่างกันสองสองโรงเรียนนิดนึงคือทางกรุงเทพคริสเตียนเนี่ย ขนาดของลำเรือกับขนาดของสุนัขเนี่ยค่อนข้างที่จะแตกต่างกันมาก เปรียบได้กับสมมติว่าผมตัวแค่นี้แล้วไปพยายามจะไปพายเรือยอชต์ด้วยมือ
อืม
คือจริงๆแล้วน้ำหนักส่วนใหญ่ของเรือเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่สุนัขเลย คราวนี้มันกลับกลายเป็นน้ำหนักของเรือน้ำหนักของไอ้ตุ้มถ่วงต่างๆที่ทำให้เรือสมดุลนะฮะแล้วก็น้ำหนักของหางเสืออะไรต่างๆนานาล้อขนาดใหญ่มากทำให้แรงที่เราออกมาจริงๆเนี่ยประสิทธิภาพเนี่ยมันไม่ได้เอาไปทำให้เรือเคลื่อนมากนักเพราะตัวเรือมันหนักมากอยู่แล้วนะครับซึ่งตรงนี้ต่างจากทางของจุฬาภรณ์นะฮะคือว่าตรงนี้จุฬาภรณ์ยอมที่จะ จะจะมีการได้เปรียบเชิงกลขึ้นมาคือขนาดวงล้อของจุฬาภรณ์นี่ค่อนข้างใหญ่เพื่อให้สุนัขเนี่ยมี มีรัศมีในการวิ่งมากและรัศมีในการวิ่งมากนั้นน่ะไปต่อสู่เพลาที่ขนาดเล็กลงไปตีใบพายนะครับแล้วก็ใบพายเนี่ยออกแบบมาขนาดไม่ใหญ่นักเพื่อที่ว่าจะทำให้ไม่เหนื่อยกับสุนัขแต่จริงๆเผลอๆอาจจะมีถ้าเกิดว่าสุนัขออกแรงวิ่งฟิตมากหน่อยอาจจะลื่นเกินไปด้วยซ้ำใช่ไหมครับตรงนี้เนี่ยมันมีข้อ balance ยากนิดนึงในการที่จะออกแบบขนาดที่พอเหมาะกับสุนัขที่เราเลือกใช้